สวัสดีครับพี่น้อง มานี่หลังจากฝนตกครับ เบิ่งลักษณะมัน สิได้มาเทียบความแตกต่างกันเลยเด้บัดนี้ พี่น้องเห็นความสูงบ่ครับ มื้อนี้สิพามาขุดเบิ่งหัวมันครับ ว่าระดับหัวมันนี่มันสิอยู่ประมาณช่วงใดแล้วเนาะครับ หลังจากที่ผมบอกว่าคันฝน เดี๋ยวผมสิมาขุดให้เบิ่งเนาะครับ เพราะว่ามันก็เป็นการสิ้นสุดการทดลองแล้วเนาะครับ เพราะว่าฝนมาแล้ว เพราะว่าการทดลองของเฮานี่ก็คือทดลองในหน้าแล้งเนาะครับ มานี่มันมาหาหน้าฝน พี่น้องเห็นความแตกต่างบ่ครับ แทบจะบ่แตกต่างเลยนะครับพี่น้อง ตัวนี้ให้ทางดิน ตัวนี้ให้ทางใบครับ เห็นบ่ <laughs> น้ำหงร่องนี่ผมระแวงได้ถือโทรศัพท์นี่ อย่าให้ตกน้ำเด็ดขาด ตกน้ำนี่ก็คือใส่บ่ได้เลยนะ <laughs> โอ้ย อันตรายแฮงครับนี่ เบิ่งหม่องน้ำ ผมสิถ่าย ผมสิได้ลงน้ำถ่ายขุดให้พี่น้องเบิ่งได้บัดนี้ มาเบิ่งความแตกต่างเนาะครับ เดี๋ยวกับมื้อนี้ก็เป็นวันที่ บอกวันที่ก่อนเนาะครับ มื้อนี้วันพฤหัสที่ 23 เนาะครับ นี่ละ เดือนพฤษภาคมเนาะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่าย 2 เนาะครับ บ่าย 2 30 นาที ครึ้มครับ มื้อนี้ฝนตก นี่ ฝนตกเบิดมื้อเลย เห็นบ่ บรรยากาศงามอยู่เด้อครับ มีแต่ก้อนเมฆครับ งาม พุ้นนะ บรรยากาศดีครับ ให้เบิ่ง อันนี้เขาเจ้าก็ไถสิมาปลูกแล้ว อันนี้มันผมปลูกไว้ก็เริ่มเขียวเลยนะครับ เห็นบ่นะ เริ่มเขียวแล้ว ผมปลูกประมาณ 10 กว่ามื้อ มาเบิ่งมานี่ เว้าเรื่องฝนแหละ นี่เห็นบ่ครับ ฝนยังๆ อยู่เด้ มันฮ้องกะเซา มันตกเบิดมื้อ มื้อนี้ไปหาเห็ดเผาะพร้อมครับ หมานอยู่ หมานอยู่ หาเห็ดเผาะ <laughs> คนหลาย นี่ครับ หม้อข้าวหม้อแกง อันนี้คือหม้อข้าวหม้อแกงของเขาที่ผมได้ยินมานะ นี่ครับ เห็นบ่ความแตกต่าง ให้เบิ่งความสูงเด้อ ผมสิให้เบิ่งความสูง ถ้าเบิ่งจั่งซี้แทบจะบ่แตกต่าง เห็นบ่ครับ อันที่ว่านั่น เห็นบ่ครับ เวลาตัวนี้ ตอนผมฉีดทางใบตอนหน้าแล้งนะครับ ตัวนี้สิเป็นเพลี้ยเนาะครับ เห็นบ่ ฮอยเพลี้ย เป็นเพลี้ย แต่พอถืกฝนครับ เห็นบ่ มันเร่งครับ มันซัดโด่งๆ ได้เลย เพราะว่าผมฉีดทางใบ มันตัวให้ทางดินก็เติบโตส่ำเก่าครับ แต่ว่าตัวให้ทางใบนี่ก็สิซัดโด่งเร็วกว่าเก่าเนาะครับ เพราะว่าการให้ทางใบนี่ที่ผมไปฟังมานะ เวลาเฮาให้ทางใบเนาะครับ หน้าแล้งนี่มันสิเก็บสะสมไว้ เวลาเข้าหน้าฝนแล้วมันสิมาเอามาใช้เนาะครับ มันก็เลยเฮ็ดให้ต้นมันนี่สามารถเร่งขึ้นไปคราวเดียวเท่านั้นเนาะครับ ถืกฝน 4-5 มื้อนี่ยาวเลย ถ้าพี่น้องติดตาม เอาให้เบิ่ง ผมได้หันเบิ่งแล้วบ่ว่าหั่นนี่ เห็นบ่ครับ มันงามเลยเด้ พุ้น สำหรับพี่น้องที่เพิ่นเบิ่งแต่ทีแรกเนาะครับ เห็นบ่ เฮ้ย เขียวเบิดเลยเด้ เห็นบ่ครับ ผมบอกแล้วว่าถ้าถืกฝนมันผมนี่สิคืนมาแล้วก็งาม ใบเขียวพร้อมครับ เห็นบ่ ใบเขียวเข้มพร้อม เพราะว่าผมฉีดปุ๋ยทางใบ ก็คลิปนั่นแหละ มา เฮามาเบิ่งปุ๋ยทางดิน ปุ๋ยทางดิน เพิ่นว่ามาขุดเบิ่งหัว ย่านเน่าอยู่นี่ เอาเริ่มเลยเนาะ บ่พูดทำ <laughs> เพลง เห็นบ่ครับ ฮอยดิน ดินมันเขียว เพราะว่าผมเอาปุ๋ยทางใบครับ มาฉีดใส่ทางดินมันก็เลยเขียว มือผมอาจจะสั่นนะครับ เพราะว่าผมถือมือเดียว นี่เห็นบ่ มันเขียวๆ เบิ่งลำต้นก็ ตัวนี้ก็สิอวบกว่า ตัวนี้ก็สิบ่อวบเนาะครับ แต่ว่าคันพี่น้องให้น้ำทางดินได้นี่ก็สิถือว่าดีเลยเนาะครับ อ่ะ มาเบิ่งตัวให้ทางดิน อู้ ฮาก ที่แรกผมว่าสิขุด ขุดแล้วจั่งมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเด้ ย้านพี่น้องบ่ได้ลุ้นครับ อยากให้พี่น้องลุ้นไปนำผม เพราะว่าผมก็สิลุ้นนำ <laughs> ลุ้นไปนำกันครับ อุ้ย ฮาก ฮากหลายครับ ย้านบ่เป็นหัวอยู่ครับ เพราะว่ามันตัวนี้เสียบ ผมว่าเสียบเลิก นี่ครับ เห็นบ่ ฮะ มีหัวอยู่ แต่ว่าหัวน้อยหัวหลายเป็นจั่งใด โอ้ ครับ เบิ่ง นี่ พี่น้องถามว่ามันอายุจักเดือน สำหรับเพิ่นมาเบิ่งใหม่ มันเข้า 7 เดือนเนาะครับ มันเป็นมันเดือน 11 เป็นมันเดือน 11 นะครับ เห็นบ่หัว ได้อยู่เด้ เฮาสิบ่เบิ่ง <laughs> เฮาสิเบิ่งความดกหรือเบิ่งความอันนี้มัน อู้ ครับ เบิ่ง นี่ ให้ทางใบครับ โอ้ ให้ทางดิน นี่ครับ เบิ่ง เกือบส่ำขวดสปอนเซอร์เนาะครับ สำหรับพี่น้องผมก็บ่ได้เอาขวดมาเทียบ ก็ผมก็บ่ตั๋วดอก ผมสิตั๋วไปหยังเนาะ เอาเบิ่งเอาครับ นี่เบิ่งเอา นี่ให้ทางใบเด้อ โอ้ ให้ทางดิน เว้าดุ เว้าผิดดุ อันนี้ให้ทางใบ โอ้ย แดดเริ่มออกแล้วบัดนี้ <laughs> ว่าหั่นเฮาก็เว้าไปเด้ว่าแดดมันบ่ออก มันเฮาก็ออกบัดนี้ เอาเบิ่ง ลุ้นไปเรื่อยๆ คุยเร็วๆ เดี๋ยวคลิปมันจะยาว <laughs> ย้านพี่น้องถ้าเบิ่งโดน ขุดเบิ่ง ผมสิขุดทางเดียวพอเนาะ เพราะว่าคลิปมันจะยาวโพด ย้านพี่น้อง อันนี้ อู้ ฮากขาดก็ซ่างมัน ผมบ่สนดอก <laughs> เห็นบ่ครับ ฮากหลายเด้ ให้ทางดิน ถ้าเบิ่งว่าตัวให้ทางใบนี่ฮากสิหลายบ่ นี่ล่ะ ถ้าเบิ่งมานี่ โอ้ นี่ครับ เบิ่งหัว ผมสิบ่นับหัวนะครับ เพราะว่ามาเบิ่งอันนี้ เบิ่งระดับอันนี้มันซื่อๆ บ่วัดความดกเนาะ เพราะว่าผมปลูกมันหน้าแล้งมันบ่ดกอยู่แล้ว ถ้าปลูกหน้าฝนดกแน่นอนครับ แต่ว่าหัวใหญ่บ่นี่อีกเรื่องหนึ่ง นี่ครับ เอาไว้ส่ำนี้ก่อน แล้วมาเบิ่งตัวนี้ นี่ครับ เบิ่ง ใบใหญ่เด้ เอา ผมอยากให้เบิ่งแฮง นี่ เห็นบ่ครับ ใบใหญ่เด้ พู้น บ่แม่นพวงเพชรเด้อพี่น้อง เป็นมันอีหยังแหละ มันอีเหลืองก็บ่แม่น คือลำสีเขียวแนวนี้ เดี๋ยวมันสายพันธุ์เดียวกันนั่นแหละครับ แต่ว่าสายพันธุ์นี่บ่แน่ใจว่าเป็นสายพันธุ์หยัง นี่ครับ ใหญ่แฮงเทียบกับมือ ฮะ เกิดใหม่ คันฉีดปุ๋ยทางใบหนักยัง เอามาเบิ่ง ลืมบอก ตัวนี้บ่ได้ฉีดปุ๋ยทางใบเด้อพี่น้องเด้อ เห็นบ่ ถ้าหน้าแล้งพี่น้องฉีดปุ๋ยทางใบไปนี่มันสิซอยเร่ง เห็นบ่ครับ มันซอยเร่ง แต่ว่าตัวนี้บ่ได้ฉีด มันบ่เร่งเนาะครับ นี่ ต้นส่ำนี่แหละ เฮาบ่ได้ฉีดเนาะ คันเฮาฉีดใส่มันสิเร่งเนาะครับ มันยามถืกฝน ต้นสิใหญ่ไวกว่ากัน นี่เบิ่งใบมัน หญ้าก็กำลังงามเด้ ฝนมามันขึ้น หญ้าก็ขึ้น หญ้ากำลังหลาย เสียว เสียวโทรศัพท์ตกน้ำ หัวตื้นครับตัวนี้ มาแล้วหนึ่งหัว แต่ว่าเฮาสิบ่ได้นับหัวดอก เพราะว่าความดกนี่มันบ่เกี่ยวกันเนาะครับ เพราะว่าผมปลูกหน้าแล้ง แล้วก็การ <laughs> โอ้ย อย่าบอกได้บ่มีหัวนี่ อย่าว่าเถาะ นี่ครับเบิ่ง ต้นโยกเยกแล้วนี่บ่มีหัวเด้นี่ <laughs> อันนี้ให้ทางใบนะครับ นะ บ่มีอีหลี อ่ะ เดี๋ยวเบิ่งดีๆ เดี๋ยวพี่น้องว่าผมตั๋ว ไปเบิ่งทางพุ้น โอ้ย เมื่อยครับ ไปหาเลาะเห็ดเผาะ ดอนบักใหญ่หนึ่ง ได้เอามาแกงนี่แหละ นี่หัว คนก็หลายหลายเด้ อันดอนเห็ดเผาะยามนี่ เห็ดกำลังออกเนาะ เก็บได้ประมาณ 2-3 มื้อนี่แหละ เฮาก็พากันเริ่มเก็บแล้ว นี่ครับ เห็นบ่ มีหัวเดียว หนึ่ง สอง สาม หน้าแล้งนี่เว้าบ่ได้ครับ เรื่องหัวดกนี่มันบ่ดกดอก ให้มันดกนะ คันเป็นระบบสายน้ำหยดนี่แน่นอนครับ แน่นอน ดกแน่นอนนะครับ เพราะว่าผมปลูกนี่เดือนตุลาแล้วก็แล้งมาเลยนะ สำหรับพี่น้องท่านที่มารับชมใหม่เนาะครับ นี่ครับ เห็นบ่ มันบ่มีหัว ผมบ่ขุดเลิกดอก ผมขี้คร้าน ย้านคลิปมันยาว นี่ครับ มีส่ำนี่ มันให้ทางดินมานี่ อันนี้เรื่องเปรียบเทียบหัวดกหัวบ่ดกนี่ ผมจะเปรียบแนวใด เพราะว่ามันเป็นหน้าแล้งเนาะครับ มันบอกบ่ได้นี่ เอาง่ายๆ นะครับ คันต้นใหญ่หัวมันก็ใหญ่นะครับ คันต้นมันน้อย หัวมันก็น้อยเนาะครับ อันนี้ก็มีสองง่า อันนี้ก็มีง่าเดียวมันนี่ เดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้านี่ผมสิทดลองดีๆ เนาะครับ เฮ็ดให้มันเป็นระบบเนาะครับ เพราะว่าการทดลองนี่ผมบ่ได้เฮ็ดตั้งแต่เริ่มแรกนะครับ เพราะว่าช่วงแรกแล้งๆ พุ้นผมจั่งมาเฮ็ด ให้ทางดินครับ รากเขาหลาย ให้ทางใบบ่มีรากเลย บ่มีเลย เห็นบ่ บ่มีนะครับ บ่มี ให้ทางดิน พุ้น ฮากเต็มอยู่ ถ้าแม่นเฮาให้ทางหว่านปุ๋ยเนาะครับ ก็รับได้เนาะครับ หรือว่ามันใหญ่ขึ้นมาเนาะครับ เฮาก็ฉีดปุ๋ย ปุ๋ยเกล็ดนั่นแหละครับ เฮาเอามาฉีดเนาะครับ อาจจะเป็น 0060 ก็ได้เนาะครับ เอามาฉีดใส่นี่ รากเดี๋ยวเขาสิเดินขึ้นมากินเอง มันส่ำนี้ถามว่าฉีดได้บ่ ผมว่า เดี๋ยวถ่าอีกจักหน่อยเนาะครับ เห็นบ่ ต้นมันยังน้อยอยู่ครับ ถ้าให้มันท่วมหัวซะก่อนครับ จั่งฉีดทางดิน เพื่อสิบ่ให้ปุ๋ยแห้งเร็วเนาะครับ แล้วก็ฮากเขาสิขึ้นมานำพร้อม หญ้ากำลังขึ้น เดี๋ยวสิมาฉีด เฮาบ่เปรียบเทียบเรื่องดกบ่ดกก็แล้วกันนะครับ ว่ามีหัวบ่ แค่นั้นก็พอเนาะครับ ก็บอกชัดเจนเลยนะครับ ว่าตัวนั้นบ่มีหัว ตัวนี้มีหัว เปรียบเทียบง่ายๆ ก็คือผมว่านั่นแหละ คันต้นใหญ่หัวก็ใหญ่ ต้นน้อยหัวก็น้อยเนาะครับนะ คันต้นส่ำนี้พี่น้องอยากให้หัวส่ำแขนส่ำแข้งนี่ก็เป็นไปบ่ได้เนาะครับ ถ้าต้นใหญ่ๆ ลำส่ำแขนนี่ได้แน่นอนครับ ส่ำแข้งส่ำอันนี้ บ่มีพลาดดอกครับ คันเฮาเฮ็ดต้นใหญ่ได้เท่าใด หัวแฮ่งใหญ่ได้เท่านั้นเนาะครับ นั่นแหละ ก็สิประมาณนี้ บ่แม่นว่าต้นสูงๆ ลำน้อยๆ เท่านิ้วก้อยนี่ บอกว่าต้นสูงต้นใหญ่ เพิ่นว่า หัวใหญ่มันบ่ใหญ่เนาะครับ มันต้องลำต้นใหญ่ ให้มันครบองค์ประกอบนะครับ หัวจั่งสิใหญ่นี่แหละ เบิ่งเอา อันนี้ก็คือหม้อข้าวหม้อแกงของเขาเนาะ เพราะว่ามันซอยออกมาหาอาหารซอยกันเด้ นี่แหละ คลิปนี้ก็สิได้จบไว้ 11 นาทีนี่แหละครับ เดี๋ยวมันสิยาว เดี๋ยวมันสิยาวเกินเนาะครับ ก็ให้เบิ่งมันอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวผมสิมาเฮ็ดคลิปฉีดทางใบอีกเทื่อหนึ่งเนาะครับ หรือว่าหางเทื่อเดี๋ยวมาฉีดยาฆ่าหญ้าพร้อม เดี๋ยวสิเฮ็ดคลิปเนาะครับ เดี๋ยวรอติดตามไปครับนี่ เริ่มงามเริ่มขึ้น เดี๋ยวผมสิพาย่างเบิ่ง นี่ครับ ต้นน้อยๆ นี่ เริ่มขึ้นแล้ว ครับ เห็นบ่ เดี๋ยวสิได้มาฉีดยูเรียอีกเนาะครับ ผมสิมีสูตรใหม่เลยเด้ สิมีสูตรยูเรียเนาะครับ ยูเรียมาละลายน้ำ ฉีดลองเบิ่งว่ามันสิงามบ่ อันนี้ผมฉีดเป็นปุ๋ยเกล็ดเนาะครับ กล้องผมคือเป็นแนวนี้ ถ้าเห็นบ่ชัดก็ขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่ามันแนมบ่ออกนะครับ เบิ่ง ใบใหญ่เด้ มานี่ผมอยากให้ไปเบิ่งของเขาเจ้าที่เพิ่นใส่ปุ๋ย ของเขาเจ้าฉีดปุ๋ย ใส่ปุ๋ยทางดินเนาะครับนะ อยู่หั่น อันนี้ผมใส่ทางใบก็ถือว่ายอดใหญ่อยู่ นี่ละ คลิปนี้ เอาไว้รอติดตามคลิปใหม่ครับ คลิปหน้า ติดตามคลิปหน้าว่าสิมีอีหยังเนาะครับ นี่แหละครับ คลิปนี้ผมก็สิได้ขอจบเพียงไว้ส่ำนี้แหละ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ